สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับ มื้อนี้ผมจะพาเพื่อน FC นะครับมาเบิง ผลงานนะครับการตอน มะเขือพวงนะครับด้วยน้ำนะครับ ซึ่ง เป็นมะเขือพวงพันธุ์ไร้หนามนะครับ ซึ่งผมตอนไว้นะครับ อยากจะพาเพื่อน FC มาเบิงนะครับ เพราะว่า ผ่านมา 21 มื้อนะครับว่าสิ่งที่เฮ็ดไว้เนี่ยมันได้ผลบ่ สำหรับข้อดีของการตอนนี่ด้วยน้ำเนี่ยคือหนึ่งประหยัดนะครับประหยัดพวกขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็ ข้อดีที่ 2 ก็คือได้ต้นมะเขือพวงต้นใหญ่แล้วก็ สามารถติดดอกออกผลได้เลยนะครับ ไปปลูกประมาณสัก 2 หรือ 3 อาทิตย์ก็ได้ ติดลูกแล้วครับติดลูกหรือว่าติดดอกเลยนะครับนี่ก็เป็นข้อดี ข้อที่ 3 ก็ได้ต้นเตี้ยครับเก็บง่ายนะครับบ่ต้องสูงครับนี่บ่สูง ซึ่งผมปลูกจากกิ่งตอนนะครับตัวนี้เป็นกิ่งตอนด้วยขุยมะพร้าวนะครับแต่มื้อนี้ผมจะพาไปเบิ่งก็คือการตอนด้วยน้ำนะครับ ซึ่งเพื่อน FC อาจจะว่าตอนแบบใดแต่ว่าผมเฮ็ดคลิปไว้มื้อวันที่1ครับวันที่1ที่ผ่านมาครับครบ 21 มื้อนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานนำกันนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานนำกันนะครับว่าเป็นอย่างไรได้ผลบ่ เดี๋ยวตามผลมาเลยครับ ครับนี่ก็เป็นมะเขือพวงที่ผมตอนไว้นะครับ ที่ผมเลือกกิ่งไว้นะครับแล้วก็ตอนนะครับ โดยการใส่น้ำดึง สังเกตว่าน้ำนะครับ เริ่ม เปลี่ยนสีนะครับ เป็นไข่สีตะไคร่นะครับ แล้วก็มีหากออกมาเต็มเลยครับ ครับ เยอะนะครับ เยอะครับ รากเยอะมากเลยครับ ก็ถือว่าตอบสนองดีนะครับ ตัวนี้เป็นวิธีการที่เราจะ save นะครับ ประหยัดมากนะครับในการที่ว่า จะตอนกิ่งโดยวิธีนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อน FC เบิ่งครับ สามารถ สิตัดลงชำได้แล้วครับ ผ่านมา 21 มื้อครับก็ถือว่าได้ผลนะครับ การใส่น้ำนะครับ ดึงหางให้เขาออกครับ เดี๋ยว ผมจะกรีดถุงให้เบิ่งนะครับว่า หากเขานี่เยอะขนาดใดนะครับ สำหรับข้อดีก็คืออย่างที่ผมว่าบ่ต้องใส่ขุยมะพร้าวนะครับ และก็ได้กิ่งใหญ่ครับได้กิ่งใหญ่เลยครับ กิ่งใหญ่พร้อมออกดอกครับ เดี๋ยว กรีดมาเบิ่งเดี๋ยวผมจะตัดให้เบิ่ง พร้อมออกดอกเลย ก็เป็นข้อดีนะครับ วัสดุอุปกรณ์กันอย่างที่ว่าบ่ยากครับถุงขนาดเล็ก น้ำเปล่าเสือกฟางครับถ้าบ่มีสายรัดสายไฟนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้เพื่อน FC เบิ่งนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ครับมาเบิ่งนำกันนะครับ สำหรับการตอนนะครับ วิธีการตอนนะครับด้วยน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะ ครับผม เรียบร้อยครับ ตัดลงช่ำครับ ผ่านมา 21 มื้อครับ ผม แกะเบิ่งนะครับ ถ้าเพื่อน FC บ่เข้าใจก็กลับไปเบิ่งนะครับคลิป การตอนด้วยน้ำนะครับ สำหรับทางช่องสิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับนี่ ถ้ามีผ้าเต็บสายไฟหรือว่าเสือกฟางเนี่ยผมจะกรีดให้เบิ่งผมจะเอาลงช่ำนะครับ21มื้อครับ มาเบิ่งนำกัน ครับ ให้เพื่อน FC เบิ่ง นะครับ เห็นกันชัดๆเลยครับ แกะถุงมานะครับ เหมาะกับการตอนพวกมะเขือพวงหรือว่าพริกนะครับ ผ่านมา21มื้อ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็ เพื่อน FC ก็ลองนำไปปรับใส่เบิ่งครับเดี๋ยวผมจะเอาลงช่ำนะครับ ถุง น้ำเปล่านะครับเสือกฟางครับผม ครับในต้นมะเขือต้นบักใหญ่เลยครับมะเขือพวงต้นบักใหญ่ครับ ออกดอกเรียบร้อยครับ นี่คือข้อดีครับ ย่นระยะเวลานะครับ เยอะนะครับหากเยอะ เดี๋ยวเราตัดลงไปช่ำครับ การตอนโดยน้ำครับ คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อน FC แหละครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับเราบ่จำเป็นต้องไปใส่ขุยมะพร้าวนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับพวก ไม้เนื้ออ่อนจะเป็นพวกตระกูลมะเขือ นะครับนี่ได้มะเขือ พริกจังซี่นะครับน่าจะได้เลยนะครับเห็นบ่ครับ ผ่านไป21มื้อ ลงได้แล้วครับนี่ครับ สวยงามมากเลยครับ การตอนมะเขือพวงไร้น้ำนะครับ โดยวิธีการใส่น้ำตอนนะครับหรือว่าดึง ให้หากออกนะครับ ถือว่าสมบูรณ์แบบผ่าน ครับ เฉือนเป็นปากฉลามนะครับ ใส่ถุงเสียบเข้าไปนะครับ21มื้อนะครับถ้า1เดือนนี่คงจะเยอะกว่านี้นี่ก็เยอะแล้วครับล้อมเต็มเลยนี่ เดี๋ยวตัดครับ ตัดลงไปช่ำน้ำกันนะครับ กรรไกรบ่มีครับ ครับนี่ก็คือต้นที่ตัดมานะครับ หักออกหลายเลย สำหรับการตอนแบบ ใส่น้ำนะครับ นี่คือมะเขือพวงไร้หนามครับ ข้อดีก็คือได้ต้นใหญ่ครับพร้อมออกดอกเลยครับ นี่ครับ แต่ผมจะเอา ตัดใบให้เหลือหน่อยอยู่ครับ ตัดใบให้เหลือหน่อยนะครับเตรียมกระถางชำนะครับ ดิใบออกเลยครับ เขาจะคายน้ำครับมัน หากยังน้อย ลิใบออกหลายๆเลยครับ เหลือน้อยสุดครับ บ่ต้องเสียดายครับเขาก็จะได้ต้นมะเขือพวงที่ใหญ่นะครับ บ่เปลืองครับบ่เปลืองคุยกับข้าวครับ บ่เปลือง หรือจะเอาลงปลูกก็ได้ครับแต่ต้องเฮ็ดโฮมให้แต่นี่ผมจะลงชำในกระถางก่อนครับ เพื่อน FC ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับอยู่บ้านตัวเองนะครับ สามารถได้ต้นมะเขือพวงใหญ่ครับพร้อม ให้ผลผลิตไวครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาชำนะครับตัด เด็ดออกให้หลายสุดครับ ให้โกนเลยก็ได้ครับเพราะว่าเขาจะ ช่วยลดการคายน้ำครับ จริงๆต้องเด็ดยอดอ่อนนำนะครับ ใบก็ให้เหลือหน่อย เหลือหน่อยสุดแล้วครับ ลดการคายน้ำครับผม จังนำไปซ้ำนะครับ21มื้อครับ ถือว่าได้ผลนะครับ เหมาะครับกับการตอน พวกไม้เนื้ออ่อนนะครับเป็น มะเขือบ่แม่นเจ้าเขือพวงไร้หนาม มะเขือธรรมดาเขือเปราะได้ครับพริกได้ครับ ผมทดลองตอนนี้ก็ เป็น FC เห็นอยู่ครับปฏิบัติจริงนะครับ ต้นใหญ่ จังไดก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อน FC นะครับแล้วก็ เกษตรกรนะครับมาเบิ่ง การตอนโดยน้ำนะครับเฮ็ดให้ออกหากหลายพอสมควรแล้วครับ จังไดก็รอดครับ เดี๋ยวผมจะช่ำกิ่งนะครับ เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้งช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับมาเบิ่งนะครับผลงานการตอนโดยน้ำนะครับ จังไดก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ครับนี่ก็เดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับการช่ำนะครับ มะเขือพวงนะครับที่ผมตอนมานะครับ ออกหากได้แล้วเราเอาลงช่ำเลยครับ ใส่กระถางนะครับ นำดินผสม ครับใส่กระถางนะครับ อย่าเพิ่งใส่หยังนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นดินธรรมดา โอ้เข้มเดี๋ยวตายครับหากเขายังพอแข็งแรง ครับ จากฟางมามัดครับ ให้เขาโยก ดามไว้ครับไว้เขา หากเขานี่ได้รับกระทบกระเทือนนะครับ ครับหลังจากมัดนะครับบ่ให้เขาโยกนะครับก็นำลงกระถางช่ำกระถางปักใหม่ลงไปครับ นี่นะครับ แล้วก็นำดินนะครับใส่นะครับ รอบๆข้างนะครับ ดินนี่อย่าเพิ่งผสมหยังครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหักเน่า เพจเพื่อน FC เบิ่งคือกับการช่ำเลยครับหอดการช่ำ ปักใหม่อีกครับ กันโยก กดข้างๆ ก็จะได้มะเขือพวงครับต้นเตี้ยนะครับ ติดลูกไว้ครับ กันตอนด้วยน้ำนะครับ21มื้อครับ ไว้ครับไว้ ประหยัดคุยภาพ อีกกิ่งหนึ่งครับตรงนี้ เพราะว่า เขาจะได้ ครับรอบๆนะครับอย่ากดกลางครับกลางโดนหักครับ หลังจากนั้นก็ใส่เสือกฟางครับมัดครับผม เพื่อบ่ให้รากเขาได้รับกระทบกระเทือนนะครับ ก็ถือว่าแล้วครับ นำไปรดน้ำแล้วเอาเขาในที่ร่มนะครับ เรียบร้อยครับเขาก็จะได้มะเขือพวงครับนี่ ต้นใหญ่ครับต้นเตี้ยครับจากการตอนในน้ำครับเห็นบ่ครับ สวยงามเลยทีเดียวครับจังใดก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อน FC และเกษตรกรนะครับ จังใดก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งแล้วก็ต่อยอดเบิ่งนะครับสำหรับผมเฮ็ดอยู่สวนเนี่ยได้ผลนะครับ บ่ว่าจะเป็นบักพริกนะครับหรือว่ามะเขือพวงมะเขือเปราะนะครับ ได้ผลตัวนี้ครับเหมาะกับไม้เนื้ออ่อนนะครับ จังใดก็เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับอยากให้เฮ็ดคลิปใดก็ ติดต่อหรือว่าสอบถามโทรมาคอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับทางช่องสิทธิพงษ์ศรีวงศาครับสวัสดีครับ